ฟังสบาย ก่อนนะครับช่วงบ่ายเมื่อนี้รับหน้าที่แท่นนะครับหน้าที่แท่นไอ พี่ชายชินราชนะครับเสียงผมได้ยินไหม อ่าพี่ต่อยสบายดีก็มานะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเออมาแล้วนะครับผมเปิดไมค์ผิดนะครับ <laughs> โอ้ยข่าวรายการเปิดเปิดไมค์ผิดเนื่องจากว่าตอนนี้มีสาวสวยนะครับที่นัดหมายกันไว้ว่าจะมาเมื่อวานนะครับจากค่ายสกายปาร์คมานั่งอยู่ข้างๆเกิดการตื่นเต้นได้สั่นนิดหน่อยนะครับ มาพบกันฟังในช่วงบ่ายพี่น้องครับหลังจากช่วงเช้าผมเข้ารายการผ่านไปแล้วสองชั่วโมงสามชั่วโมงตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงแล้วก็นั่งรออยู่ อยากดูหน้าศิลปินสาวสวยที่จะมาสองท่านนะครับเมื่อก่อนเคยมาไปแล้วสองมาแล้วสามท่านแลนดี้อีสานแล้วก็เบสนะครับคู่หู อาร์ แอนด์ บี ซึ่งงานเพลงตอนนี้ก็ เอาบอกถึงอดีต ที่ผ่านมานะครับ นางดีๆไอซีสร้างล่าตอนนี้ก็ติดหูกันไปหลายพื้นที่ในเมืองขอนแก่นของเฮากำลังติดหูโด่งดังกันเป็นสำหรับ แลนดี้อีสานนะครับแล้วก็หนุ่มเบสนะครับสองหนุ่มหน้าตาดีแล้วก็น้องลูกตาล รอบนี้ สกายปาร์คส่งสาวสวยสองท่านนะครับจากเมืองอุดร มาทักทายพี่น้องทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์เป็นการมาทักทายแล้วก็ฝากอัลบั้ม ให้คุณผู้ฟังพี่น้องทางเมืองขอนแก่นของเฮานำเนาะสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ช่วงนี้นะครับขอความกรุณานะครับช่วงนี้นะครับอย่าเพิ่งโทรมานะครับเพราะผมยังไม่ได้ยกหูออกนะครับถ้าผมยกหูออกมันจะดูเสียมารยาทนิดนึงกรุณาอย่าเพิ่งโทรมานะอย่าเฝ้าเด้อถ่าก่อน <laughs> เนื่องจากว่าหูผมไม่ค่อยได้ค่อยได้ยินนะครับไมค์ตัวนี้เบานิดนึงอ่าเอ่อชัดไปบ่เนี่ยชัดไหมนะชัดโอ้ยชัดอ่าได้แย้มมานิดนึงนะครับ
ค่ะ
เมื่อนี้ที่เขาสัมภาษณ์ศิลปินสาวสวยจากเมืองอุดรแห่งค่ายสกายสกายปาร์คน้ำฝนสกายปาร์คแต่ว่าว่าจะสัมภาษณ์คนเดียวเหมาสองคนเลยนะครับแต่ว่าพี่ต่อยมาใหญ่พี่ต่อยได้คุยกับผู้สาวน้ำก็เลยแบ่งให้พี่ต่อยเลยนั่งสัมภาษณ์ผู้สาวน้ำคนหนึ่ง อ่ะ อ่ะตบมือสดๆต้อนรับสำหรับสาวสวยแห่งเมืองอุดรสังกัดค่ายสกายปาร์คน้องโอ้มีเสียงเอฟเฟกต์น้ำกดเอฟเฟกต์ว่าท่านข้ากอดเอิกอ้าวเชิญจ้า
สวัสดีค่ะ น้ำฝน สกายปาร์คจากค่ายสกายปาร์คมิวสิกนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นสุภูสุคนกันแล้วกันค่ะ
โอ้พี่มาสเก็บกกลิ้นเลยน้องมาภาษา อ่าในฟิล์มเลยนะ <laughs> มาเสียงในฟิล์มเลยอุตส่าห์อุตส่าห์ปูไทยหน้าตาพวกเขากับเสียง น้องเขาออกจะมาสวยนิดนึงนะครับแต่ว่า ผมปูทางมาสวยงามนะครับเอามื่อนี้มีโอกาสนั่งอยู่กับศิลปินสาวสวยจาก เมืองอุดรอยู่ในสังกัดของ Sky Park Music มาแวะทักทายพี่น้องชาวเมืองขอนแก่นมาฝากอัลบั้ม
ค่ะ
ออกออกโดนไปอัลบั้มช่วงนี้
ค่ะ
ออกใช้เวลา โปรโมทไป นานไปพอสมควรไป
กะช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมทค่ะพอดี
ช่วงโปรโมทโอ้ยช่วงโปรโมทครับ
แม่นค่ะพอดีว่าเพลงออกมาได้ประมาณสองสามเดือนแล้วค่ะ
อ่า สองสามเดือนอ๋อช่วงช่วงนี้กำลังโปรโมท
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นช่วงเริ่มต้นค่ะ
เป็นช่วงเริ่มต้นจ้าเป็นอ่ากระแสช่วงนี้เริ่ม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 ดีขึ้นเรื่อยๆหรือว่าอ่า
ค่ะกะกะเริ่มมาแล้วค่ะพี่น้องทางภาคอีสานโดยเฉพาะคนอุดรค่ะที่รู้จักกันนะคะแล้วก็พี่น้องใน
อะไรมากแล้วเนาะ ครับ
Facebook ที่เห็นนะคะกะฟังแล้วก็มักเพลงเนาะงานเพลงซาซาที่ทางไอายนะคะ
อ่า ครับอ่าทั้งสถานีเปิดไปรางวัลอ่าเมื่อเช้าก็เปิดไปให้เราทั้งน้ำฝนแล้วก็น้องน้องเบียร์นะครับอีกคนหนึ่งนะครับสาวสวยอีกน้องอีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าน้องน้ำฝน
ค่ะ
มีงานเพลงมาฝากพี่น้องมื้อนี้พี่น้องครับก่อนอื่นเดี๋ยวจะสอสักถามแล้วกันเห็นสาวสวยหน้าตาดีมานั่งอยู่ไกลบ่ได้เกิดอาการคันปากแล้ววันนี้เราจะอะไรจะซ้อนะครับหรือสลอสีให้พี่น้องทางเมืองขอนแก่นได้รับทราบกันว่าน้องน้ำฝนเป็นใครมาจากที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเออเอาเอาเอาละเอียดขนาดนั้นเลยวะ
เอาเอารุ่นค่ะ
เอาเลยเอาเล่นบ่ค่ะ
ค่ะ
น้องน้ำฝนเป็นคนทางไหนก็ค่ะ
เป็นคนอุดรค่ะ
โอ้คนทางไหนคนบ้านใดคนอุดรอยู่อำเภอใดอยู่ในในเมืองด้วยอยู่
ในเมี่ยงค่ะ
โอ้ในเมียงเลยเด็กค่ะ
ค่ะ
แม้ผมพี่อยู่บ้านนอกพี่ยังพูดไทยชัดน้องในเมียงเลยเหรอคะ
อ่า <laughs> โอ้ยหัวก็กินปลาร้ามาแม่อ้าย
พี่ เตี้ยไอ้กับอยู่อุดรนั่นกันแหละ
ค่ะ
ไอ้ออกไปทางนอกนอกนอกนั่นเล็กน้อยหนึ่งนี่พี่อยู่บันดุง
อ๋อบันดุงนะบ้านบ้านบ้านอีพ่อก็อยู่บันดุงค่ะ
มันจะเด็กอันนี้พอไหมล่ะ เด็กพ่อ
<laughs> พ่อหนูอะค่ะพ่อหนู
อ๋อ จ้าอ้าวอ้าวพี่มันเป็นอะไรไปแล้วล่ะพี่ถามบางทีอ๋อเป็นคนอุดร
ค่ะ
อ๋อคนอุดรปกติหน้าตา เขาจะสวยทุกคนหรือว่า
ดังคักๆจังสิล่ะค่ะ
อ๋อดังหัก
ค่ะ
โอ้ถ้าพี่ดังอ่าถ้าน้องดังหักพี่ก็ดังแหมบเลยค่ะนู่นค่ะ
โอ้ย
เมืองไทยขอนแก่นเมืองหนาไทยขอนแก่นด้วยนะเมืองหนาไทยขอนแก่นโอ้ยก้มหน้านะพูดถึงดังไทยขอนแก่นตีงคิงไม่ออกเลยนะครับ
เออได้คน อ่า
คนเหนือคนเหนือครับ
โอ้ยเนี่ย
คนเหนือ
เนื้ออะไรคะ
เนี่ย
เนี่ยพอยืนขึ้นมาเนี่ย
เหนือขอนแก่น
อืม
เหนือล่าง
โอ้
เนื้อเนื้อ
ลูกครึ่งลูกครึ่งแกกาม
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
ครับน้องน้ำฝน อ่ามาจากอุดร
ค่ะ
แล้วเส้นทางการเป็นนักร้องก้อนนานสิไม่เป็นนักร้องในค่ายสกายบาร์ไปจังไหนมาจังไหนคือได้เข้าไปอยู่ในค่าย
ค่ะกะก้อนหนานี่นะคะน้ำฝนกะก่อนจะมาเป็นนักร้องเป็นศิลปินมีเพลงเป็นของเจ้าของนะคะ
ครับ ครับเป็นศิลปิน ครับผม
ค่ะก้อนหนานี้น้ำฝนกะเรียนนำแล้วก็เฮ็ดงานเสริมนำ
อ๋อเป็นงานเสริม
ร้องเพลงอ่าดนตรีสดนะคะอะคูสติกโฟกซองนะคะร้องทุกทุกแบบเป็นวาไรตี้อะค่ะทุกแนวอะค่ะ
อ๋อ เป็นวาไรตี้อ๋อ
แม่นค่ะแล้วก็
เป็นอ่ามินิคอนเสิร์ตรับงานอยู่เมืองอุดรเป็นได้บ่
ค่ะก็เฮ็ดเฮ็ดงานเป็นประจำอะค่ะเป็นเป็นงานเสริมแบบหาส่งเจ้าของเรียน
เป็นงานประจำอ๋อ ส่งเจ้าของเรียนโอ้เป็นคนที่ขยันมาก
ค่ะเพราะว่ามีมีน้องพร้อม <laughs> ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วแล้วผู้ใดไปพ่อไปเห็น จังไหนเพิ่นคือได้ชักจูงเขาไปอยู่ในค่าย
ค่ะกะช่วงที่เฮ็ดงานอยู่นะคะพอดีพ่อกุ้งอะค่ะเจ้าของค่ายนะคะเพิ่นก็ไปไปมากรุงเทพอุดรนะคะดูแล้วที่นี่
ครับผม เป็นว่าคุณ อ๋อ
เวลาแบบอ่าช่วง แลงๆนะคะ เพิ่นก็แบบว่ามานั่งค่ะ
ยามมื้อแลงครับหมายถึงว่าช่วงเย็นๆนะครับอ่าแลงๆหมายถึงว่าช่วงเย็นๆนะครับ
อ่ายามมื้อแลง ค่ะ เพิ่นก็มาทานข้าวอยู่หม้องเพิ่นเฮ็ดงานนะคะ
เอามามากินข้าวนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาพ้อแล้วก็โอ้คือมักเสียงจั่งซี้เนาะเอิ้นมาคุยแล้วก็
ครับ อ๋อเสียง
สนใจอยากจะทำเพลงไหมอยากจะมีเป็นซิงเกิลเป็นของตัวเองไหม
อ๋อแล้วแล้วเราไปกินข้าวแล้วไปพอไปลองเพลงอยู่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อช่วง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 ที่ไปลองนี่คือเรียนหนังสืออยู่
ค่ะก็เรียนพร้อมแล้วก็
ไป หารายได้เสริม
แม่นค่ะ
โอ้ขยันหากินเก่งนะครับ
ค่ะ
อ๋อเราก็เลยชวนเขาไปอ่าอยู่ในค่าย
ค่ะ
ครับผมอ๋อนั่นนั่นนั่นคือที่มานั่นคือก็คือที่มาอ๋อแล้วอัลบั้มชุดนี้อัลบั้มชุดนี้เป็นชุดแรก
ค่ะ เป็นชุดแรกค่ะ
ครับเคย
ซิงเกิลแรกเลยกับเพลงซาซาหลีกทางให้อ้ายค่ะ
อ๋อ การหลีกทางให้อ้าย
ค่ะ
ผมเห็นอายุแวบๆอยู่นะครับเมื่อกี้อยู่ไหนนะครับ
อ่าอายุอายุน้ำฝนค่ะ
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบสามค่ะ
โอ้อายุเพิ่งยี่สิบสามนะครับยังอ้อๆอยู่เลยนะครับพี่ต่อยครับพี่ต่อครับ
สามยี่สิบสี่ ค่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรวะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ยังยังอ้อๆอยู่นะครับอ๋ออนาคตไกลนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ไกลอีหลีค่ะไปกรุงเทพไปโอ้ไปหัวหาดใหญ่พุ่นไหมค่ะ
ครับ แม่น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 มีค่ารถไปได้หมดแหละจ้าจ้ามีค่ารถถ้าสิเร็วก็ได้ขี่เครื่องบินโอ้ยเร็ว
ไกลไกลค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้เรามาโสกันเรื่องอะไรก็ไม่ทราบเลย ครับผมอ่าน้องอ่าน้องลูกตาลมามื้อนี้สิเอางานเพลงมาฝาก
น้องน้ำฝนค่ะน้ำฝนค่ะโอ้ยอ้ายสงสัยอ้ายสิตื่นเต้นอีหลีได้นี่
ผู้ใดมาเขียนลูกตาลไปทั้งเทิง
<laughs>
เออมาเขียนอันอ่าเอียงก่อนน้องน้องลูกตาลตอนน้องมาก่อนเนาะ อ๋อพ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 อดี
ค่ะ พี่ลูกตาล
พอดีนางสัมผัสกับน้องลูกตาลโซกันจนหมดทางสิไปสู่น้องลูกตาล้ไม่ได้
โอ ยค่ะ
มาเจอน้องน้ำฝนนะครับสะดุดความสวยผมก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับอ่าอ่าอ่า
ค่ะเอ้ยเนอะ
อ่าน้องน้ำฝนมีจากงานเพลงก่อนที่จะมา โปรโมทกับทางสถานีมีอยู่สองงานเพลง
ค่ะสองผลงานเพลงแล้วเป็นงานเพลง
เอาเดี๋ยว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 ถามกันเดี๋ยว
ซาซา หืม
มีจากเพลงก่อนอยู่ในอัลบั้มชุดนี้
กาเป็นซิงเกิลค่ะมีสองสองเพลง
เป็นซิงเกิลอ๋อเขาทำเป็นซิงเกิลมีสองเพลงนะครับ
แมนค่ะสองเพลงแล้วเพลงซากับเพลงเร็ว
ครับ เพลงสากับเพลงเร็ว
แนวซาซากับซาซาซาจนแบบอยากสิให้นำเลยค่ะ
อ๋อซาเนี่ยเพลงไหนซาจนที่หายน้ำ
งะแม่น ดีทางให้อ้ายค่ะ
ดีถ้าให้หลักอ่าเนื้อหาเนื้อเอา
เอา
โอ้ย
เอาน้ำเอาเอากระดาษทิชชู่ไว้
ให้ เอาให้เนาะเออให้
เนื้อหาเนื้อหาเป็นไงบ้างอ่าเล่าให้ฟังสักนิดเกี่ยวกับงานเพลงนี้ครับ
ยังไม่ได้ฟังนะให้เรานะ
ค่ะเนื้อหาของเพลงก็ประมาณว่าอ่าผู้บ่าวผู้สาวเนาะฮักใครชอบพ้อกันมาจน
ครับ จ้า
เอ่อโดนแล้วจนว่าแบบสิได้ตบสิได้แต่งกันแล้วนะคะแต่ด้วยหน้าที่การงานของฝ่ายชายนี่มื้อนึงนะคะก็ต้อง
อืม อืม อืม
จากบ้านไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด
โอ้กิน
นะคะแล้วก็ไปได้ไปพ้อผู้ใหม่อยู่ใกล้กว่าเก่าบัดนี้นะ
ครับ อืม เออ
แม่นแล้วก็ไปฮักใคร่ชอบคอถือคอเขาจั่งซี้น่ะแหมแล้วบัดทีนี้ก็เกิดความบ่ซื่อสัตย์บ่มั่นคงกับแฟนเจ้าของจั่งซั้นแหล้วแล้วผู้
โอ้ย โอ้ เออ โอ้จินตนาการสูงเนาะ
ค่ะ
ครับ
ผู้ทาอยู่บ้านนี่มื้อนึงก็จับได้ว่าแฟนเจ้าของเนี่ยผู้ชายเนี่ย
เออ
แอบไปมีผู้สาวคนใหม่
ครับผม
แม่นแล้วก็ ถามว่าสิเอาจั่งใด
เออ
เขาก็บ่ตอบบ่อิหยังซี้นะก็อ่าปฏิเสธไปเรื่อยเปื่อยนะคะจนว่าสุดท้ายแล้วในเมื่อแบบผู้หญิงก็คิดได้ว่าเออในเมื่อผู้ชายเขาบ่อยากอยู่กับเราแล้วเนาะเขาไปมีผู้ใหม่แล้วเขาบ่ซื่อสัตย์กับเรา
ครับอ่ะ อ๋อครับ เอาหลังจากที่พูดจบแล้วเอาท่อนซึ้งๆสักท่อนหนึ่ง เอาเป็นการบรรยายบรรยายเหมือน เอาเอาหลังจากอ่านอ่านว่าจบแล้วเอาท่อนซึ้งๆท่อนนี้เกี่ยวกับเรื่องเล่าของ เนื้อหาให้ฟังสักนิด
ท่อนซึ่งเพลงมันบ่ค่ะค่ะ
ค่ะจ้าจ้า
โอ้ยยังอยู่
เอาแบบดิบๆเลยนะครับไม่มีดนตรีนะครับเราไม่มีดนตรีให้นะครับไม่มีซาวให้นะครับ
จักน้อยก็แล้วกันเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
คันเมิดหัก ก็บอกน้องดีดี คันอายบ่มี บ่มีใจ ให้ น้องคนนี้สิขอ เป็นฝ่ายไป แม่นน้องสิเจ็บปานใด สิอดสิทนดอกนะ
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องครับตบมือ
ยังยังบ่ทันจบอยู่ไหมคะ
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละเดี๋ยวจะเปิดเพลงเต็มให้ฟังกันเดี๋ยว
<laughs>
อันนั้นคือเสียงสดๆจากน้องน้ำฝนพี่น้องครับเนื่องจากว่าเวลากระชั้นชิดผมก็รีบเร่งนิดนึงต้องขออภัยนะครับมีสองซิงเกิลมาฝากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับน้องน้ำฝน
ค่ะ
แล้วเพลงเพลงที่สองยังก็
เพลงที่สองกับเป็นตาซีดีเทนออายค่ะ
เอออันนี้เพลงนี้เปิดไปแล้วเมื่อเช้านี้เพลงนี้เปิดไปแล้ว
ค่ะเปิดไปแล้วม่วนบ่ค่ะ
อ่า อ่ามวนครับ
ม่วนค่ะนะ
เปิด
หืมมันจังไดเนาะอ่ะหนูหนูบอกก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำจักหน่อยเนาะค่ะ
อ่าจ้าจ้า อ่าโอเคโอเคจ้าจ้า
หลีกทางให้อ้ายนะคะกับเป็นตาซีดีที่น้ออายเนาะสองผลงานเพลงนี้นะคะกับอ่าอาจารย์ลอหน้าปังเป็นผู้
อ่าครับ
เรียบเป็นผู้แต่งขึ้นมาให้เลยแมนค่ะเป็นผู้แต่งแล้วก็
ผู้แต่ง อ๋อ ครับ
เรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นผู้เฮ็ดทำนองเฮ็ดอิหยังให้จังม่วนปานนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ ครับผม
แม่นค่ะ
เอาอันแล้วกา นอกจากนี้กาคุณผู้ฟังที่กำลังติดตามเราฟังอยู่ทางเก้าสิบเก้าก็ซอยกันสนับสนุนสำหรับสาวสวยหน้าตาดีท่านนี้อ่าไว้อีกอ่าหนึ่งท่านหลังจากที่มีศิลปินทางค่ายสกายปาร์คมาได้การต้อนรับเป็นอย่างดีจากทางแฟนรายการทางอ่าขอนแก่นของเฮาเนาะทางทางอุดรเป็นไงนะผ่านมาทางอุดรไป
ค่ะ ค่ะ ทางอุดรก็ไปมาแน่แล้วจ้ะแม่นค่ะ
อ๋อ ทางอุดรอ๋อไปผ่านมาแล้วไปสัมภาษณ์ผ่านมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับทางอุดรผลตอบรับดีป่ะครับ
ผลตอบรับตอนนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนแล้วค่ะ
อ๋อบ้านเกิดบ้านเกิด
เริ่มสิฟังได้ฮ้องได้แล้วนะคะอยากสิ cover แล้ว
อืม โอ้โอ้
เออ
บ่ธรรมดา
อยากสิได้ของรางวัลแหมแต่แต่ตอนนี้อันน้ำฝนก็อยากให้อยากให้แต่หาตังค์อยู่ค่ะ
ไม่ใช่ของรางวัล ครับ อัน
<laughs> สิหาซื้อของรางวัลแจกอยู่
เป็น เอาไปเป็นแผ่นซีดีเป็นอะไร
ค่ะอยากได้เสื้อไปใส
อ๋อจะได้เสื้อ
่ทรงทรงนี้หนาวตัวค่ะหนาววะคะ
อ๋อ อ๋อพี่ไม่อยากพูดเลยดูลักษณะแต่งตัวพี่
อันนี้สุอุ้ยบ่บ่สิหนาวปานใดดอกเนาะนี่เนาะ
บอพี่ว่าหนาวเลยพี่ว่าหนาว
เออบ่หนาวนะ
ว่าหนาวจ้ะพี่พี่เป็นคนไม่ค่อยหนาวค่ะ
<laughs> โอ้ยนะ
โอ้บ่หนาวบ่หนาวอ่ะเดี๋ยวสิส่งงานเพลงให้อ่าคุณผู้ฟังเลยรับฟังเพลงสกอนสำหรับงานเพลงของอ่าน้องน้ำฝนนะครับเอาสักหนึ่งงานเพลง
ค่ะ ค่ะ
เอางานเพลงที่เดี๋ยวกับน้องน้ำฝนอ่าลองไปเมื่อกี้
เกินไปตะกี้นี่ค่ะ
เกินไปเมื่อกี้ให้ฟัง
ซาซาซึ่งซึ่งสะกอนซะเนาะ
ซาซาซึ้งๆฟังเบิงสะก่อนจากหนึ่งงานเพลงเพราะว่ามื้อเช้านี่ผมเปิดงานเพลงเพลงนี้ไปแล้วเพลงอ่า
ค่ะ เป็นตาสิดีแท้เนาะอ้าย
เป็น เป็นตาสิดีเทเนาะอ้ายเอาเดี๋ยวรอบบ่ายหยิบงานเพลงเพลงนี้ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังเดี๋ยวพักเบรกทำความเข้าใจกับนักร้องแป๊บหนึ่งพี่น้องครับรู้สึกว่าอากาศจะเริ่มอบอุ่นขึ้นนะครับหลังจากนั่งคู่กันนะครับ
บอกน้องมาเลยบ่ต้องเสยเตยเว้ยดอกนา ว่าน้องเมิดเวลา เวลาเป็นแฟนแล้วแก้วน้ำเคยรินกิน มันคือสิบินไปแล้ว มันแตกไปแล้วจากใจอายแล้วแม่นบ่ เว้ามา ตรงตรงน้องคงบ่น่าด้านอยู่ แม่นสิน้ำตาโพ สิน้ำตาคลอ บอกมาเลยว่าจบ อายพบหักไม่แล้วเนาะแค่นอกใจก็เจ็บเกินพอ สิให้น้ำตาคลอ ใจ คัน